สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำแอมป์จิ๋วอีกหนึ่งตัวนะครับ คือตัวนี้นะครับที่ได้ซื้อมาใหม่นะครับ เป็นยี่ห้อ Wuzhi นะครับ ZK-AS สองหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดผมจะบอกอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการรีวิวนะครับ แล้วก็ทดสอบพลังเสียงนะครับของเจ้าตัว XINYI XINYI Audio ตัวนี้นะครับ กับของ Wuzhi ตัวเล็กนะครับ ZK-MT สองหนึ่ง ไปนะครับ ก็ ผลของการทดสอบนะครับ มันก็ไม่สามารถวัดกันได้ว่า แอมขนาดเล็กนะครับแอมกับแอมขนาดใหญ่เนี่ยคุณภาพเสียงตัวไหนดีกว่ากันนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็ได้ซื้อนะครับแอมนะครับที่มีขนาดกำลังขับนะครับ หรือกำลังวัตต์เท่ากันนะครับ มาทดสอบ ทั้งสองค่ายนะครับ ก็คือค่าย XINYI กับค่าย Wuzhi นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบเสียงให้ดูว่าคุณภาพเสียงอของแอมสองยี่ห้อนี้นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นแนะนำคร่าวๆนะครับ เจ้า XINYI XINYI Audio ตัวนี้นะครับ ก็ให้กำลังขับนะครับลำโพงซ้ายขวาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์สองด้านสองข้างนะครับ กับตัวซับวูเฟอร์อีก สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ก็อันนี้เป็นของ XINYI นะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับของ XINYI ก็จะมีปุ่มปรับเสียงทุ้มนะครับของซับวูเฟอร์ปุ่มเพิ่ม เสียงของซับวูเฟอร์ปุ่มเพิ่มแอมนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงแหลมของลำโพงซ้ายขวานะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงกลางหรือเสียงเบสของลำโพงซ้ายขวา อันนี้เป็นของยี่ห้อ XINYI XINYI Audio นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ เป็นยี่ห้อ Wuzhi นะครับ Audio นะครับ ZK-AS สองหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ปุ่มควบคุมการทำงานนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นการ ปรับเรื่องของ ความทุ้มของซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็การเพิ่มเสียงของซับวูเฟอร์นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นการเพิ่มเสียงแหลมของลำโพงซ้ายขวานะครับ อีกตัวนี้นะครับเป็นเพิ่มเสียงเบสหรือเสียงกลางของลำโพงซ้ายขวานะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นการเพิ่มเสียงแอมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่มเรื่องของการสลับโหมดการใช้งานของ ตัวแอมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับเป็น ดี ซี Jack สำหรับเสียบไฟเข้านะครับ หรือไม่ก็เลือกใช้อีกทางหนึ่งก็คือเป็นสายเปลือยต่อเข้าบวกลบนะครับ กำลังไฟที่สามารถต่อได้ใช้งานได้ก็คือ สิบหกถึงสามสิบแปด โวลต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นลำโพงซับวูเฟอร์บวกลบนะครับ แล้วก็ลำโพงด้านซ้ายบวกลบลำโพงด้านขวาบวกลบนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับตรงนี้ สามารถต่อ ยู เอส บี เปิดเพลงได้นะครับ แล้วก็ต่อสัญญาณเข้าเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ ทีนี้มาดูขนาดกำลังขับนะครับของตัว ZK-AS สองหนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ สามารถขับ ลำโพงซ้ายขวาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์ สองตัวเท่ากันกับตัว Wuzhi นะครับเอ้กับตัวชินนิ XINYI นะ XINYI Audio นะครับ แล้วก็ซับวูเฟอร์อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ วัตต์เท่ากันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะทำการทดสอบอคุณภาพเสียงให้ดูว่าสองตัวเนี้ย คุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ดูขนาดนะครับขนาด ตัว XINYI นะครับก็ มีขนาด ใหญ่กว่าฝ่ามือนิดนึงนะครับแต่เจ้าตัว Wuzhi นะฮะเนี่ยรู้สึกว่าจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเจ้าตัว XINYI Shini Audio นะครับ ในส่วนของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของ XINYI กับเจ้าตัว Wuzhi นะครับ จะรู้สึกได้ว่าเจ้าตัว Wuzhi จะ มีน้ำหนักมากกว่าเจ้าตัว XINYI นิดนึงนะครับต้องขอโทษขออภัยที่ไม่มีทุกเครื่องชักเอ้ยเครื่องชั่งนะครับที่จะ วัดให้ดูว่า น้ำหนักของแต่ละตัวมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังทั้งสองยี่ห้อก็คล้ายๆกันนะครับในส่วนของเจ้าตัว XINYI เนี่ยจะให้ อาจจะรับกำลังไฟได้ที่ สิบสอง โวลต์ถึง สามสิบแปด โวลต์นะครับส่วนเจ้าตัว Wuzhi เนี่ยจะรับไฟได้ตั้งแต่ สิบหก โวลต์ถึง สามสิบแปด โวลต์นะครับผมทดสอบทดลองต่อที่ สิบสอง โวลต์นะครับตัวแอมไม่ทำงานนะครับไม่สามารถที่จะเล่นเล่น หรือเปิดเพลงฟังได้ในแรงดันไฟที่ สิบสอง โวลต์ได้นะครับต้องต่อ สิบหก โวลต์เป็นต้นไปนะครับก็คือใช้อะแดปเตอร์ ยี่สิบสี่ โวลต์ในการใช้เล่นเพลงหรือเปิด จ่ายให้ตัวแอมตัวนี้นะครับ อื่นๆก็คล้ายกันนะครับมี มี รายละเอียดที่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของลำโพงซ้ายขวานะครับก็ สามารถรองรับได้ที่ สามสิบถึงสองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ สามถึงแปด โอห์มนะครับก็ เจ้าส่วนเจ้าตัว XINYI อยู่ที่ สิบถึงสองร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ สามถึงแปด โอห์มเช่นเดียวกันนะครับส่วนซับวูเฟอร์นะครับ เจ้าตัว Wuzhi นะครับรับได้ที่ สามสิบถึงสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ สองถึงแปด โอห์มนะครับ เจ้าตัว XINYI นะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับจะเห็นว่าทั้งสองรุ่นนี้นะครับมี ขนาดหรือสเปคที่ใกล้เคียงกันนะครับก็เดี๋ยวจะไปทดสอบเสียงให้ดูว่า ทั้งสองตัวนะครับมีคุณภาพเสียง ที่ แตกต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามดูแต่ก่อนที่จะไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูตอนที่ ซื้อมาแล้วก็ได้รับ กล่องแล้วเปิดกล่องดูว่าข้างในกล่องมีของแถมอะไรมาบ้างแล้วก็ขั้นตอนการประกอบเจ้าตัวแอมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามดูนะครับ กล่องดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับก็เป็นชุดไขควงที่แถมมาแล้วก็ปุ่ม ปรับลดเสียงต่างๆนะครับของตัวแอมนะครับ อุปกรณ์ตัวถัดมานะครับก็เป็น ฝาปิดบนล่างนะครับฝาปิดบนล่างแล้วก็ชุดน็อตก็อยู่ข้างในนะครับน็อตสกรูสำหรับยึดฝาบนล่างอยู่ข้างในนะครับ ตัวถัดมานะครับตัวนี้นะครับเป็นเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ด เมนบอร์ดก็ห่อ bubble กันกระแทกมานะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ทำการประกอบนะครับ ตัวเครื่องเสียงนะครับว่า มีขั้นตอนประกอบยังไงนะครับก็คล้ายๆกันนะครับอันนี้เป็นตัว เมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดของแอมป์รุ่นนี้นะครับ ครับก็มาทดสอบเสียงนะครับ ชุดแอมป์ทั้งสองตัวนะครับตัวแรกที่ต่อไว้อยู่นะครับที่ ที่ผมได้ซื้อไว้ก่อนหน้านั้นก็คือยี่ห้อ XINYI นะครับ XINYI Audio ตัวนี้นะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ซื้อมาใหม่นะครับ Wuzhi อยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวจะทดสอบเสียงเจ้าตัว XINYI ให้ฟังก่อนนะครับว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงนะครับสำหรับชุดลำโพงนะครับผมก็มีลำโพง sub หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ลำโพงที่เป็นลำโพงเล็กนะครับ แต่ว่า แยกนะครับซ้ายขวานะครับออกเป็นสองชุดนะครับเพราะผมไม่มีลำโพงซ้ายขวานะครับเดี๋ยวจะทดสอบเสียงให้ฟังนะครับเริ่มต้นนะครับก็เสียงทุกตัวเบาไว้ที่สุดเลยนะครับอยู่ที่ศูนย์นะครับจะเปิดเฉพาะเสียง แอมให้ฟังว่าถ้าเกิดเร่งเสียงแอมขึ้นเนี่ย ที่ไม่ปรับเสียงอะไรเลยเนี่ยคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มเสียงแหลมของลำโพงซ้ายขวาให้สุดนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงเบสหรือเสียงกลางของลำโพงซ้ายขวาให้สุดนะครับก็จะเริ่ม เพิ่มเสียงแอมอีกทีนึงนะครับ แต่ตัวลำโพงเล็กเสียงสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงเบสนะครับ ความทุ้มเสียงเบสให้สุดเลยนะครับแล้วก็ ลำโพงเสียงเบสให้สุดเลยนะครับก็เดี๋ยวจะเพิ่มเสียงแอมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเสียงทุกตัวให้สุดเลยนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มเสียงแอมนะครับ ครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็จะทดสอบเสียงเจ้าตัว Wuzhi ให้ฟังนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกันดูว่าคุณภาพเสียงนะครับทั้งสองตัวมีความแตกต่างกันยังไงนะครับขออนุญาตต่อสายสักครู่ครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อชุดสายไฟแล้วก็สายลำโพงเข้ากับตัวแอม Wuzhi ตัวใหม่ที่ได้ซื้อมาแล้วนะครับส่วนตัวที่ทดสอบตะกี้นะครับยี่ห้อ XINYI ผมก็ได้วางตรงนั้นนะครับไม่ได้ต่ออะไรนะครับก็ลำโพงนะครับก็เป็นลำโพงชุดเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะทดสอบเสียงให้ฟังว่าคุณภาพเสียงของเจ้าตัว Wuzhi นะครับ เอ เอส สอง ZK-AS สอง หนึ่ง เนี่ยคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงนะครับ ผมทดสอบโดยการนะครับปรับลดเสียงทุกตัวให้อยู่ที่ศูนย์นะครับแล้วก็เพิ่มเสียงเสียงแอมป์ขึ้นมานะครับ เสียงก็ดังในระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวขั้นตอนถัดมาผมจะทดสอบเพิ่มเสียงแหลมนะครับของลำโพงซ้ายขวานะครับแล้วก็เพิ่มเสียงเบสหรือเสียงกลางของลำโพงซ้ายขวาขึ้นมาสุดเลยนะครับแล้วก็ผมจะปรับเพิ่มเสียงแอมป์นะครับ เจ้าลำโพงตัวเล็กผมสั่นเหมือนเจ้าเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเบาเสียงลำโพงซ้ายขวาไปสุดนะครับทีนี้จะทดสอบเสียงเบสนะครับเสียงเบสความทุ้มขึ้นสุดนะครับแล้วก็ เสียง ปรับสุดนะครับแล้วก็จะมาเพิ่มเสียงเบสนะครับ เพิ่มเสียงแอมนะครับ ตัวใหญ่ก็ใช่ย่อยนะครับ ลำโพงสั่นนะครับ ทีนี้นะครับจะปรับเสียงแหลมของลำโพงซ้ายขวาขึ้นสุดนะครับแล้วก็เสียงกลางของลำโพงซ้ายขวาขึ้นสุดนะครับ ตอนนี้ปุ่มเสียงทุกตัวผมปรับขึ้นสุดนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงแอมนะครับไประดับที่เท่ากันนะครับ โอ้โหเสียงหางเสียงหลังคาสั่นนะครับ เสียงเนี่ย volume เสียงผมเปิดทดสอบเนี่ยน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่กล้าเปิดดังและเปิดนานมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวจะรบกวนข้างบ้านนะครับ ก็สรุปนะครับคุณภาพเสียงของอทั้งสองยี่ห้อเนี่ยถือว่า ใช้ดังดีเลยนะครับทั้งสองรุ่นนะครับก็ไอตัว Wuzhi นะครับในส่วนตัวรู้สึกว่าจะให้เสียงทุ้มที่หนักแน่นนะครับส่วนเจ้าตัว XINYI นะครับก็ให้เสียงกลางที่เด่นชัดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับถ้าเกิดเทียบว่าคุณภาพเสียงตัวไหนดังดีกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับลำโพงด้วยนะครับส่วนตัวผมคิดว่าทั้งคู่เนี่ยก็เหมาะสมนะครับก็แล้วแต่ท่านใดที่ชื่นชอบว่า ชื่นชอบสไตล์เสียงแบบไหนนะครับระหว่าง เสียงทุ้มกับ การ ให้เสียงที่ พุ่งไกลนะครับก็ ลองตัดสินใจแล้วเลือกดูนะครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ เครื่องเสียงหรือไม่ก็เทคโนโลยีการทำเกษตรเกษตรผสมผสาน เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปอตรีทำเกษตรสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณและก็สวัสดีครับ